Full HG ห้าล้านล้านมันดูตึงจัง ทีมผมสิบล้านล้านยังรู้สึกเฉยๆ เฮ้ย เดี๋ยวต้องรอดู in game เพราะว่าผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ย middle stat เนี่ย มันน่าจะกวกนะ stat มันดูดีแบบเนี้ย กูกลัวแม่งกวกชิบหายเลย middle stat นะครับ แล้วก็ไอ้ไคเบอร์เนี่ยเนี่ยคลาคลาเบอร์อะไรเนี่ยทรงดูดีว่ะ จับไปเล่นมิดฟิลด์ดีซะบอไอ้เหี้ยนี่นะครับ มี long shot ดูค่า shooting ดิ shot power กับ long shot แม่งเยอะมากนะ ดูน่าเล่นอยู่นะ เออทรงดูน่าเล่น คือปี HG หลายตัว หรือว่าปี hard work ก็ตามนะ ที่ stat แม่งดูดีอะแต่เล่นจริงแล้วแม่งกลัวกับมีเยอะแยะนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมการันตีว่าดีนะ ก็แนวรุกทั้ง สาม ตัว สี่ ตัวเนี่ยผมว่าแม่งดีหมด ยกเว้นไอ้ปีก สอง ตัวนี้ที่ยังไม่ได้พิสูจน์นะครับ ไอ้ทีมคูนี่ผมเคยเจอบ่อยแล้ว เหนียวชิบหาย หรือว่าอันนี้เอนโซมาเลสกาเพิ่มความเร็วสูงสุด จัดไปดันแนวหลังด้วยเฮียมันดีไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูดิเอนโซมาเลสกา <laughs> เออ มึงดันแนวหลังเหรอลูกพี่จัดไปวันนี้เดี๋ยวผมดันแนวหลังให้ แผนกูเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าแนวลึกกูสามนะครับ แต่ว่ากองหลังดันแนวหลัง ไม่รู้ว่ามีความหมายนัยยะสำคัญยังไงหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นเหมือนภาคหลักมันจะดีมากเลยนะ เฮ้ย
โฟเดน
เออ ยกให้มันสวยๆหน่อย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโฟ
ยก
โฟเดน สวย
ได้ยิง ได้
เออ middle stat เอาเรื่องว่ะ สมแล้ว ลูกรักกาลีน่า
ได้โอกาสแล้ว
วู้ต่อบอลกันมาแบบชึบชึบชึบแววตามให้ทันน้องตามให้ทัน ตามพี่ให้ทันเตวิล่าไปด้วย ผมต่อคนนี้ใช่ไหมใช่ครับ พี่โฟลงคิวให้หน่อยเออพี่โฟทำงานหน่อยสัตว์ ลงคิวให้กูหน่อยครับขอบคุณครับ โฟบอกกูไม่อยากลงให้เลยไอ้เหี้ย กูจะหมาไม่แดก นี่แน่ ถ้าสำหรับผมอะ
องรี
นี่กูโดนตีเสมออีกแล้วเหรอเนี่ย โดนตีเสมอจากความอายุติธรรม
บาร์ลี่
ท่านศาลมึงไม่เข้าข้างกูเลย นี่โดนไปซะ
ต่อบอลได้ดี ต่อส้นอย่างเหนือชั้น
สวยจัดแล้วก็เปิดไปแบบงามๆ
กะจังหวะเข้าปะทะได้ดีมาก
อ้าวเรียบร้อยวัยรุ่น
บอลมา เคียซ่า
นี่แล้ว scorpion kick ไปดี
ในส่วนนี้ของสนามแล้ว
เออได้อยู่
องรี
อ่ามึงจะเอายังไง เออเหี้ยเอ้ยจะเข้าได้ยัง เหนื่อยดูเด็กกว่าจะยิงได้แล้วไอ้เหี้ยโดนโดนง่ายชิบหาย
สกัดได้แบบแม่นยำ อองรี โอ้เขาผ่านไปแล้ว
เออ เดี๋ยวไม่ใช่กูโดนตีเสมอไวอีกนะ ปรับจังหวะเกมก่อนตอนนี้กูหัวร้อนมากแม่งยิงไม่เข้าที
โฟเดน
เออแล้วก็โดนโฟเดนปั่นขวาซะงั้นงงว่ะ เล่นด้วยวันนี้เฉพาะสมาชิกช่องนะคะ
ออกมาป้องกันได้สำเร็จ
นี่โฟเดนโฟเดนให้โชว์ เฮีย วิ่งห้าไปเลยหรือเปล่าโฟเดน เหมือนผมเขียนไว้อยู่นะ
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
เร็วกว่าจริง
ได้เฉียบขาด
เร็วกว่าจริง <laughs> เร็วจี้จัด กระตุกเยอะเลยนะ
เลยกลายเป็นความพยายามเล่นเหนือชั้นจนมากเกินไปหน่อยครับ
สวยเอาไง
ไปแล้ว
สูตรเดิม ตราบใดที่ยังเป็นสมาชิกช่องอยู่ นะครับแต่ว่าขอนิดนึงคือถ้าทีมมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะ ก็ไม่ต้องให้ผมดูทีมก็ได้
เคียซ่า ระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
สวยงาม
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายคู่ต่อสู้
ได้อยู่
บาร์ลี่ โอ้โหยิงลูกนี้
<laughs> อะไรวะ เดี๋ยวดูให้นะครับ ขอบคุณนะครับ
ทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆลูกนี้ได้เปิด
ดวงดี
ประตูที่ยอดเยี่ยม องรี ลาบิโอ อาเรียนลาบิโอส่งบอลให้เพื่อนได้คมกริบเลยครับ ลูกนี้ได้ยิง
อุ้ยเอ้ยโหดเกิน
ลาบิโอ ต่อส้นอย่างเหนือชั้น
แบง ผมแบบช่างมันแล้วกัน โอ้โห
โอกาสเลี้ยงผ่านที่โล่ง
เอาตรงนี้เลย ไม่ต้องเข้าไปในกรอบ
ราบิโอ โอกาสมาถึงแล้ว
เอาเรื่องจัดว่าบาร์คลี่ เกมนี้ให้แม่งเลย
บาร์คลีย์ ราบิโอ ผ่านยิงได้เฉียบขาด
เย่บาร์คลี่เก่งเกิน
เป็นการเล่นที่ดีมาก
โอเคไป
ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้ ทำท่าจะเปิดบอล ยอดเยี่ยมเป็นการเริ่มต้นที่ดี
โหดเกิน ผู้แข่งเขาครองบอลอยู่ในกรอบแล้ว ไอ้เหี้ยแบ็กซ้ายแบ็กขวาแม่งยังไปปิดปีกอยู่เลย
บาร์คลีย์ โอกาสมาถึงแล้ว
สวย
บาร์คลีย์ โอ้เขาผ่านไปแล้ว ลูกนี้ได้ยิง
คมกิบ
โอ้โหแฮตทริกครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆ
ราบิโอ โอ้โหยิงลูกนี้
ฮ่า ทีเด็ดลาบิโอ
ดูนะครับ
สวยงาม
แล้วก็ทำประตู
ไม่ว่าฟันนี่จะไปทำทีมอะไร มาร์ติเนสยังอยู่กับเขาเสมอ ดีนะ ตัวเนี้ย ดีมากๆครับ
ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
ไม่น่าชมแม่งเลยสัตว์ ชมปุ๊บแม่งโดนยิงปั๊บ
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
<laughs>
ได้โอกาสแล้ว
นี่ถ้าเป็นไอ้เหี้ยบาร์คลี่นะ เดี๋ยวดูไอ้เหี้ยบาร์คลี่ตักเนี่ย อ้าว ก็ดีเหมือนกันนี่หว่า อะไรวะเนี่ย
พวกเขากำลังพับสนามบุก
<laughs> ก็ดีเหมือนกันนี่ เออ เรียบร้อย
ประตูที่ยอดเยี่ยม
นะ โฟเดน ตักมา โอ้โห น่าจะทิม
ทำท่าจะเปิดบอลเขาฝ่าไปได้หนึ่งคน จะหยุด
โอ้โห กลายเป็นเปิดหม่ง FC ออนไลน์ <laughs> จบเกมนั้นผมพักเลยครับ หยุดเล่นเลย
เล่นได้ดี
ท้อจริง
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
กองหลังทำอะไรอยู่จ้า
ล่า
ไอ้นนท์กับไอ้อุกี้อ่ะ อันนั้นจริงเกิน คนจริงเกิน
ไม่มีใครครองบอล องรี เป็นการเล่นที่
โอ้โห
ดีมาก
กูต้องเอาซะหน่อยแล้วเปล่า
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
โอ้โห
นี้เขาแฮตทริกได้เขาบอล
เอาซะหน่อยแล้วเปล่า ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ Full HG ก็จะมีตัวที่ผมว่าส่วนใหญ่นะผ่านผ่านเกณฑ์แรงผ่านเกณฑ์แล้วกันอะหลายๆตัวผ่านเกณฑ์แต่ว่าจะติดอยู่ไม่กี่ตัวเนาะอ่ะเดี๋ยวทีนี้มาไล่เรียงทีละคนแล้วกันนะครับก็คู่ตรงกลางแนวรุกตรงกลางก็เทลลี่อองลีกับทางด้านของลอสบาร์คลีย์เนาะก็สำหรับอองลีเนี่ยผมมองว่าก็ยังให้ความคิดเห็นเหมือนเดิมนะครับคือมันเก่งมากดีทุกอย่างยกเว้นอาการปวดหลังเขาดังนั้นคนที่เลี้ยงบอลไม่เก่งเนี่ยเน้นต้องการเอาตัวเข้าไปเสียดสีกับกองหลังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ชอบอองลีสักเท่าไหร่ก็ต้องเน้นเลี้ยงบอลผิวๆหน่อยแต่ว่าเรื่องของความเร็วการจบสกอร์การเล่นเชื่อมกับเพื่อนหรือว่าในการ off the ball เนี่ยดีมากๆนะครับนะเออส่วน Ross Barkley ผมว่ามันผิวขึ้นว่ะ <laughs> ถ้าเทียบกับตอนคลิปแอตตันวิลล่านะดูผิวขึ้นแต่ว่าโดยรวมแล้วก็เอามาเล่นแคลนะผมว่าก็โอเคไม่ได้ติดปัญหาอะไรมากเพราะว่ามันรู้สึกว่าดูมันผิวขึ้นนะไปกับบอลก็โอเคขึ้นแต่ว่าก็ยังแบบไม่ได้ถือว่าดีนะถ้าเทียบกับอองลีเนี่ยอองลียังดีกว่าค่อนข้างเยอะแต่ว่าดูเล่นง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะครับการจบสกอร์การยิงอะไรพวกนี้ดีมากๆนะแล้วก็ลงมาช่วยเกมรับได้ค่อนข้างดีถือว่าเป็นตัวที่ work rate ดีด้วยนะครับก็ปีกซ้ายปีกขวาโฟเดนโฟเดนช้ากว่าเคียซ่าเหรอคือเอาจริงๆป่ะ in game ผมรู้สึกว่าโฟเดนเร็วกว่าเคียซ่านะเออแล้วก็ movement ดีกว่าด้วยอาจจะเป็นเพราะเคียซ่ามันตัวสูงมั้งเออตัวสูงกว่าแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่ารูปร่างมันเป็นปกติเออโฟเดนเป็นรูปร่างผอมมันก็เลยดูแบบว่าเออ speed ดีกว่าคือโฟเดนเนี่ยคือวิ่งแซงได้เลยนะปกติเนี่ยคือเคียซ่ามันจะไม่ค่อยแซงถ้าโฟเดนเนี่ยคือถ้ากองหลังมันไม่ได้เร็วจริงนะโฟเดนมันแบบขณะมีบอลอยู่มันวิ่งแซงดื้อๆได้เลยครับเออแต่ว่าเคียซ่าทำแบบนั้นไม่ได้นะเน้นแบบว่าจะไปตัวเปล่ามากกว่านะแล้วก็จังหวะ movement อะไรเงี้ยไม่ค่อยดีแล้วก็เคียซ่าผมรู้สึกว่าจังหวะยิงเนี่ยดูโดน nerf ตอนแรกผมคิดว่าเป็นแค่ พี เอฟ ซี อย่างเดียวเพราะว่า พี เอฟ ซี อ่ะมันไม่มี long shot กับ finesse shot แต่ว่าวันนี้น่าจะชัดแล้วว่าถ้าเกิดจะให้เขายิงดีๆเนี่ยอาจจะต้องใส่โค้ดหน่อยไม่งั้นเนี่ยโอกาสยิงมันจะ ไม่ค่อยชัวร์แต่ว่าถามว่ายิงได้ไหมยิงได้แต่ว่าลูกเวอร์ๆที่เมื่อก่อนทำได้ทำไม่ได้แล้วเออแต่ว่าเรื่องการทำเกมผมว่าดีทั้งคู่อยู่ที่ว่าชอบใครเคียซ่าก็จะเบียดได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับส่วนโฟเดนก็จะพิ้วกว่าเหมาะคนที่แบบชอบเล่นท่าชอบเลี้ยงบอลอะไรเงี้ยจะดีมากกว่านะครับเออแล้วก็เท้าขวาโฟเดนไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะก็ปั่นเข้าขวาอยู่ส่วนใหญ่แล้วปั่นซ้ายไม่เข้าด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันเป็นยืนปีกซ้ายไงส่วนใหญ่จะตัดมาปั่นขวามากกว่าเออก็ปั่นเข้า นะถือว่าโอเคส่วนเคียซ่านี่ก็ดีแค่ว่าไม่ได้โชว์อะไรมากเท่าไหร่ นะครับแล้วก็คู่กลางมาชิซิโอกับราบิโอราบิโอเนี่ยผมว่าแย่มากคือ เอ ไอ เกมรับมันเหมือนอยู่ๆก็หายไปครับเหลือแต่ เอ ไอ เอ ไอ ธรรมดาแล้วมันไม่มีความแบบเล่นให้เท่าไหร่ครับบอลผ่านหน้าผ่านตายืนมองบอลเฉยอะไรเงี้ยเออกลายเป็นตัวไม่น่าเล่นแล้วนะครับ weak foot ก็ไม่ค่อยดีแต่ว่าก็ยังพอโอเคอยู่ คือถ้าจะใช้จริงๆอะมันใช้ได้ครับก็มีความเร็วรูปร่างใหญ่นะ intercept บอลเนี่ยถ้าเราคุมอ่ะก็ถือว่าโอเคเพราะว่าเขาสูงยาวไงขามันยาวมัน intercept บอลได้ดีแล้วก็มีทีเด็ด power ชง power shot อะไรเงี้ยก็ได้ลุ้นอยู่แต่ว่าการยิงนอกกรอบผมว่าอาจจะต้องเน้นเต็มข้อนะยิงโค้งอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าช่วยเล่นลูกกลางอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนมาคิซิโอนี่ชอบมากเก่งมากเลยว่าตัวเล็กขยันเหลือเกินนะลุกรับ work rate ดีมากนะแล้วก็ เอ ไอ เกมรับเล่นให้ค่อนข้างเยอะเกมรุกก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับเออถือว่าเป็นตัวที่ชอบแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวา middle stat กับทางด้านของไคลเบอร์ก็ดีทั้งคู่ แต่ว่าทีเนี้ยเราจะต้องคิดนิดนึงว่าถ้าเขาเขาไม่ได้อยู่ใน full team ที่เราจะเล่นเนี่ย ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าคือนอกเหนือจาก full HG เนี่ยมันก็มีที่ลงอันนี้ก็คือน่าจะมีแค่เยอรมนีนะครับส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นแค่อาแจกก็ต้องไปเทียบดูว่าตัวที่มันมีอยู่แล้วมันดีหรือเปล่าแต่สองตัวนี้นะ middle stat ผมว่าเกมรับค่อนข้างดีนะ เอ ไอ ดียืนถูกที่ถูกเวลาแต่ว่าเวลาเติมเกมก็มีประโยชน์เปิดบอลค่อนข้างดีนะครับส่วนไคเบอร์เนี่ยผมว่าเกมรับแม่งดีมากนะชนได้หมดไอ้ปีกแท้ปีกแท้มันเอาได้หมดทุกตัวนะครับแล้วก็ความเร็วดีสม stat เออสองคนนี้ผมว่าดีสม stat มากๆดูเป็นตัวที่น่าเล่น นะถ้าเกิดใครทำ full team พวกนี้เอาไปเล่นได้เลยถือว่าเป็นตัวที่โอเคมากๆนะครับเออแล้วก็คู่กลางแลลลี่คิงกับโซเอ่อโซแคมเบลก็สำหรับแลลลี่คิงกับโซแคมเบลเนี่ยผมชอบแลลลี่คิงมากกว่าโซแคมเบลเนี่ยคุมค่อนข้างที่จะยากตัวมันจะหนักขยับไม่ค่อยจะไปตามมือสักเท่าไหร่แล้วก็มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาเจอตัวพิ้วๆเร็วๆมากเนี่ยแล้วยิ่งเป็นตัว meta เนาะเร็วพิ้วไม่พอเสือกแข็งอีกเงี้ยโซแคมเบลเอาไม่ค่อยอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะแบบเจอตัวพิ้วตามก็ไม่ทันแล้วแล้วไปเจอตัวที่แข็งอีกโอ้โหเบียดก็ไม่เข้านะครับทั้งที่ค่าแข็งแกร่งเนี่ยถือว่าเยอะมากนะหนึ่งร้อยสี่สิบแต่ว่าถ้าเกิดเหลี่ยมไม่ได้ชนะหรือว่าเหลี่ยมแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ อย่างเงี้ยบางทีโซแคมเบลแพ้ด้วยซ้ำเออแล้วก็ที่ค่อนข้างแย่กระโดดไม่ค่อยขึ้นไอ้โซแคมเบลเนี่ย นะก็เลยเป็นข้อเสียแต่ว่าค่อนข้างดีถ้าเราคุมกองหลังนิ่งๆไม่ได้แบบโลกไปตามที่เขาเคลื่อนตัวอะไรเงี้ยก็โอเค เอ ไอ มันก็ดีอยู่เออแต่ผมกลับชอบแลลลี่คิงมากกว่าเพราะว่ามันคุมง่ายนะข้อเสียที่ไอ้แคมเบลมันมีอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าแลลลี่คิงไม่มีแต่ว่าแลลลี่คิงก็จริงๆความเร็วเนี่ย patch นี้ก็อย่างที่บอกนะไม่ต้องเน้นมากเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้เนี่ยเจอตัวเร็วๆมันก็มันก็เพลี่ยงพล้ำอ่ะเอ้ยไม่ใช่เจอตัวไม่เร็วมันก็เพลี่ยงพล้ำอย่างวันนี้เจอพี่โด ยู ที บวกห้าวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆถ้าเกิดมันถูกแทงถูกเหลี่ยมแลลลี่คิงก็แลลลี่คิงอ่ะตามไม่ทันเหมือนกันนะครับคนอื่นก็เหมือนกันตามไม่ทันอยู่ดีเนาะแต่ว่าหลักๆแล้วเป็นตัวที่ เอ ไอ ดีทั้งคู่แล้วก็คุมง่ายแต่แลลลี่คิงเนี่ยอาจจะคุมง่ายกว่าโซแคมเบลเยอะตรงที่ว่าเหมือนตัวมันจะผอมกว่าในเกมอ่ะเออตัวมันจะดูโป่งๆกว่าเนาะ นะครับแล้วก็ทีมคู่เหนียวดีอ่ะใครไม่มีโกเล่นก็เอาไปเล่นได้นะ พวกไบตันฮอลแลนด์อาร์แจ็คอะไรพวกนี้อ่าในเอาในราคานี้แล้วกันคุ้มแต่ว่าถ้าเกิดถามว่ามันมีตัวดีกว่าไหมใน full team เขาเนี่ยผมก็มองว่าอ่าอย่างของอาแจ็คเงี้ยผมว่าเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์เหนียวกว่ารวมถึงฮอลแลนด์เนาะส่วนไบรตันนี่ก็ผมว่าโอเคยืนหนึ่งได้อยู่นะไบรตันยืนหนึ่งได้อยู่อาจจะแบบไปขี่ๆกับไอ้นี่ได้โรเบิร์ตซันเชสแต่ว่าโรเบิร์ตซันเชสมันไม่มีปี มันไม่มีปีเข้ามาให้เล่นก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะหาง่ายดี นะครับโดยรวมตัวที่ผมว่าน่าปรับเปลี่ยนนะก็คือโซแคมเบลกับทางด้านของอาเดียนราบิโอที่ว่าถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่นเนี่ยอาจจะดีขึ้น นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเปลี่ยนเป็นใครกันดีหรือว่ามันมีตัวให้เปลี่ยนหรือเปล่าในคลาส HG เนี่ยอ่ะมาเริ่มที่ตรงของโซแคมเบลก่อนก็ตัวที่ผมว่าเปลี่ยนและดีกว่าชัดๆเนี่ยก็น่าจะเป็นสองคนนี้โลลองบลองกับทางด้านของลิโอเฟอร์ดินานนะแต่ว่าราคาเนี่ยก็ผมว่าบลองดูดีนะครับในราคานี้เนาะน่าจะถูกหน่อยหรือว่าจะเอาแบบไม่แพงมากก็การเรสปูโยเนาะแต่ว่าถ้าเกิดจะเอา rate ใกล้ๆกับแคมเบลแล้วจะดีเนี่ยไม่มีครับอ่า rate ใกล้ๆแคมเบลแล้วจะดีกว่าแคมเบลไม่มีนะเออดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใน rate เนี่ยก็ต้องเป็นแคมเบลส่วนมิดฟิลด์ อ่าอย่างลาบิโอเนี่ยครับนะราคาประมาณ สามแสนอืมผมว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกอาจจะดีกว่าในเรื่องของภาพรวมเนาะแต่ว่าเรื่องสรีระอาจจะสู้ไม่ได้แล้วก็ถ้าเป็น ซี ดี เอ็ม จ๋าๆไปเลยตัวที่คิดว่าอาจจะดูดีกว่าก็น่าจะเป็นเดลิบิน ในราคานี้นะเออถ้าพูดถึงในเรื่องของเกมรับนะไม่เอาเรื่องของสรีระเข้ามาเกี่ยว นะครับก็เดลิบินน่าจะดูดีกว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ Full HG ก็ถือว่าเป็น Full Team ที่บาเอ่อราคาไม่แพงแล้วตัวเล่นได้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับมูลค่าทีมนี้ก็แค่ห้าล้านล้านนะในสมัยนี้ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรด้วยซ้ำนะครับก็ลองไปทำกันดูได้นะก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามมันด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.